ปาเจ ราจาริยา โหนติง คุณุตตรานุสา สกา ข้าขอประนดน้อมสักการ บูรพระคณาจารย์ ผู้ก่อประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอบพิวัน ระลึกคุณอานันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกัตตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นสี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทิน ปัญญาวุฒิง กาเรเตเต ทิโนวาเทนามามิหัง